สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้า ศาสนาจารย์สุนทรีชัยประหลาด เป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรเคลางพันธกิจ จังหวัด Lampang ขอบพระคุณพระเจ้าในวันนี้ที่มีโอกาสได้มาแบ่งปันพระพร แก่พี่น้องทุกคน เพื่อที่จะหนุนใจพวกเราให้ดำเนินชีวิต ด้วยความระมัดระวังตามพระคำของพระเจ้า ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 5 ข้อ 15 ถึง 17 จงใช้เวลาอย่างนักลงทุน พระคำของพระเจ้ากล่าวว่า เพราะฉะนั้นท่านจงระวังในการดำเนินชีวิต ให้ดี อย่าให้เหมือนคนไร้ปัญญา แต่ให้เหมือนคนมีปัญญา จงใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์ เพราะว่าทุกวันนี้เป็นยุคสมัยที่ชั่วร้าย เพราะเหตุนี้เองอย่าเป็นคนโง่เขลา แต่จงเข้าใจว่าอะไรคือพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า เวลาเป็นสิ่งที่มีค่าที่เราไม่อาจจะใช้เงินทองซื้อหามาเก็บไว้ได้ คนเราอาจจะรู้คุณค่าของเวลาก็ต่อเมื่ออยู่ในสถานการณ์ดังต่อไปนี้ นักเรียนที่ต้องเรียนซ้ำชั้นรู้ค่าของเวลาใน1ปี คุณแม่ที่ต้องเลี้ยงดูทารกรู้ค่าของเวลาใน1เดือน กองบรรณาธิการหนังสือพิมพ์รายสัปดาห์รู้ค่าของเวลาใน1สัปดาห์ คู่รักที่รอคอยเวลานัดรู้ค่าของเวลาใน1ชั่วโมง ผู้ที่พลาดรถไฟรู้ค่าของเวลาใน1นาที ผู้ที่เพิ่งรอดชีวิตจากอุบัติเหตุรู้ค่าของเวลาใน1วินาที ผู้ที่ชนะเลิศเหรียญทองโอลิมปิก รู้ค่าของเวลาในเสี้ยววินาที ในสายพระเนตรของพระเจ้า มนุษย์มีเวลาน้อยมาก ในพระธรรมสดุดีบทที่144ข้อ4มนุษย์เหมือนลมหายใจ วันเวลาของเขาเหมือนเงาที่ผ่านไป เวลาเป็นสิ่งที่มีคุณค่า เพราะมีน้อย เราจึงควรใช้ทุกวินาทีที่ผ่านไปให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อตนเองและผู้อื่น ให้สมกับเป็นบุตรที่รักของพระองค์ อะไรคือปัญหาในการใช้เวลาที่ไม่คุ้มค่าของเรา พระวจนะของพระเจ้าเตือนเราว่า อย่าให้เราดำเนินชีวิตอย่างคนไร้ปัญญา หรือพูดอีกในหนึ่งคือ ให้เราฉลาดในการใช้ชีวิต คำว่าการใช้ชีวิตนั้นมีความเกี่ยวโยงเป็นเรื่องเดียวกันกับการใช้เวลา ในพระธรรมลูกาบทที่ 12 ข้อ 16 ถึง 21 พระเยซูตรัสคำอุปมาเรื่องเศรษฐีโง่ที่ใช้เวลาสะสมทรัพย์สมบัติไว้เพื่อบำรุงบำเรอเนื้อหนังของตนเอง เขากล่าวกับตนเองว่า จิตใจเอ๋ย เจ้ามีทรัพย์สมบัติมากเก็บไว้พอหลายปี จงอยู่สบาย กินดื่ม และรื่นเริงเถิด และเมื่อเราอ่านต่อไปเราจะพบว่าพระเจ้าไม่ทรงพอพระทัยในการใช้ชีวิตของเศรษฐีคนนี้ เพราะเขากำลังคิดจะใช้เวลาหลังจากที่พระเจ้าทรงอวยพระพรให้เขามั่งมีด้วยทรัพย์สมบัติ มากมายนั้น เพื่อการกินการดื่ม การสนุกสนาน เขาไม่คิดที่จะใช้ชีวิตเพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์ ด้วยทรัพย์สินและเวลาที่มีอยู่ ในข้อที่ 20 พระเจ้าตรัสแก่เขาว่า โอ้คนโง่ ในคืนวันนี้ชีวิตของเจ้าจะต้องเรียกเอาไปจากเจ้า แล้วของซึ่งเจ้าได้รวบรวมไว้นั้นจะเป็นของใครเล่า นี่คือตัวอย่างการสูญเสียของคนที่ใช้เวลาไม่คุ้มค่า พี่น้องที่รัก แล้วเราจะใช้เวลากันอย่างไร ให้เรามาเรียนรู้จากพระคำของพระเจ้า ซึ่งตรัสไว้ดังนี้ว่า จงระวังในการดำเนินชีวิต อย่าให้เหมือนคนไร้ปัญญา ให้เหมือนคนมีปัญญา คนมีปัญญาเขาใช้เวลากันอย่างไร ในยุคสมัยที่ชั่วร้ายนี้ ผู้คนส่วนใหญ่ดำเนินอยู่ในความมืด เขาทั้งหลายจมอยู่ในความบาป มีการแข่งแย่งชิงดีกัน มีการประพฤติผิดศีลธรรมมากมาย มีความเห็นแก่ตัว มีการอธรรมในสังคม มีการล่อลวงให้หลง และอื่นๆอีกมากมาย สิ่งเหล่านี้อาจจะชักนำเราให้หลงผิด หลงทาง เดินห่างเหินออกจากทางขององค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งทำให้เราพลาดโอกาสที่จะได้รับมงกุฎแห่งชีวิต พลาดพระพรที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้สำหรับเรา ดังนั้นเพื่อเราจะไม่เสียเวลาเสียโอกาส จงดำเนินชีวิตอย่างลูกของความสว่าง ด้วยว่าผลของความสว่างนั้นคือความดีทุกอย่างและความชอบธรรมทั้งมวลและความจริงทั้งสิ้น พี่น้องที่รักสำหรับผู้ที่เดินในความสว่าง เขาจะไม่หลงทาง จะไม่เสียเวลา เพราะเห็นเส้นทางเดินอย่างชัดเจนตลอดเส้นทาง จงใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์ เวลาผ่านไปเรื่อยๆ ในแต่ละวัน โอกาสหรือเวลามีจำกัดสำหรับแต่ละคน ยอดรวมของเวลาแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน บางคนมี1วัน เพียงแค่ลืมตามองดูโลก บางคนมี3ปี บางคน มี7ปี บางคนมี30ปี หรือสูงสุดก็แค่ 70-80 ปี เราทุกคนไม่มีใครรู้ยอดรวมเวลาทั้งสิ้นในชีวิตของเรา ว่ามีกี่เดือนกี่ปี มีแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้นที่ทรงทราบทั้งสิ้น คำถามที่น่าจะถามตนเองในแต่ละวันคือ สิ่งไหนที่สำคัญที่สุด สิ่งนั้นเราทำแล้วหรือยัง เวลาเป็นของประทานจากพระเจ้าสำหรับเราแต่ละคน เราจึงควรลงทุน กับเวลาเพื่อสะสมผลกำไรในชีวิตให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ สำหรับนักธุรกิจนั้น เวลาเป็นเงินเป็นทองเสมอ แต่สำหรับคริสตชนเรา พระคัมภีร์สอนเราว่า ให้เราทำดีต่อทุกคนและต่อครอบครัวแห่งความเชื่อ ให้เราปฏิบัติต่อคนภายนอกด้วยใช้สติปัญญา โดยใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์ ให้ประกาศพระวจนะ ให้ขมักเขม้นที่จะทำการทั้งในขณะที่มีโอกาสและไม่มีโอกาส ให้ชักชวนด้วยเหตุผล เตือนสติและตักเตือนให้อดทนอยู่เสมอในการสั่งสอน จงเข้าใจพระประสงค์น้ำพระทัยของพระเจ้า พระประสงค์และน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับเรานั้นคือการเชื่อฟัง เส้นทางแห่งกางเขนมันอาจจะไม่สะดวกสบายเหมือนที่ใจเราคิด แต่ให้เราจำไว้เสมอว่า พระประสงค์ของพระเจ้าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรา ความคิดของพระเจ้าเป็นความคิดที่ดีที่สุดสำหรับเรา แผนการของพระเจ้าเป็นแผนการที่ดีที่สุด วิธีการของพระเจ้าเป็นวิธีการที่ดีที่สุด และผลการทำงานของพระเจ้าเป็นผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุด ดังนั้นในแต่ละวันของชีวิต เราจึงควรอธิษฐานขอให้เรามีชีวิตอยู่ในพระโอวาทของพระองค์ด้วยการเชื่อฟัง โดยการเลียนแบบคำอธิษฐานของพระเยซูคริสต์ที่ว่า พระบิดาเจ้าข้า ถ้าพระองค์พอพระทัย ขอให้ถ้วยนี้เลื่อนพ้นไปจากข้าพระองค์เถิด แต่อย่างไรก็ดี อย่าให้เป็นไปตามใจประข้าพระองค์ แต่ให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์เถิด การมีชีวิตอยู่ในพระเจ้าไม่ได้จบที่การแบกกางเขน แต่พระเจ้าจะทรงนำเราสู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยพระพร ความรุ่งโรจน์และมงกุฎแห่งพระสิริจากพระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียม จะถูกเทลงมาบนเส้นทางของเรา การตอบสนองต่อพระประสงค์และน้ำพระทัยของพระเจ้า ด้วยการเชื่อฟัง ในทุกๆวันของการมีชีวิตที่เรียกว่าวันนี้ นับว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด และได้ผลกำไรมากที่สุด ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านค่ะ